สวัสดีครับ ลูกซายใหญ่เกษตรเลาะสวนครับผม มื้อนี้อ่อมหนูสองตัว บู๊ย เต็มกระทะพี่น้องเอ้ย ครับ อยากซิมครับ แต่ว่าซิมบ่ทันได้ครับผม หอมคักหอมแน่ ก่อนหน้านี้ก็เลื่อนไปเบิ่งคลิปย้อนหลังนะครับเด้อ ครับผม ตอนนี้เฮากำลังสิสุกแล้ว ผัดเผ็ดหนูบ่
เผ็ดหนู
โอ้ย บ่แม่นอ่อม ผัดเผ็ดหนูตัวนี้ โอ้ย โอ้ คักๆ พี่น้องครับ มาเด้อ มาครับเด้อ อำเภอธารโท จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม สุนทรฟาร์มไก่เยีย คิดถึงหนู คิดถึงสุนทรฟาร์ม ลูกซายใหญ่เกษตรเลาะสวน เพจเฟซบุ๊กเพิ่นครับผม โอ้ น่ากินครับพี่น้อง น่าจะสุกแล้วพี่น้อง ซิมเบิ่งกันครับ โอ้ โอ้ ฮ้อนฮ้อน ว้า ขาดหยัง โอ้ย ลืมพี่น้องเอ้ย ขาดอันนี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับเด้อ เจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ